รอบๆนะครับวันนี้แฟนคลับมากันเยอะมาก ถ้าคุณรู้ตัวว่าเป็นแฟนคลับของ AF นะฮะมาเจอกันได้เลยวันนี้ได้เจอแน่นอนถึง2วงครับ
ใช่แล้วนะคะ เอาล่ะตอนนี้เนี่ยใครที่อยู่บริเวณสยามสแควร์ได้ยินเสียงเรา แล้วก็รวมไปถึงนะคะถ้าอยู่ภายในนี้กับพาร์คแอสยาม อยากจะใกล้ชิดนะคะกับศิลปินวันนี้แล้วก็สามารถขยับเข้ามาใกล้ๆได้เลยด้วย
โอ้โหต้องบอกว่าเวลาเนี่ยใกล้แล้วนะฮะฉะนั้นถ้าคุณรู้ตัวว่าชอบนะฮะขยับเข้ามาได้เลยใกล้ๆกันนิดนึงแล้วกันนะฮะวันนี้
ใช่แล้ว
ได้เห็นหน้าค่าตากันแบบชัดเจนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เสียงร้องแบบสดๆแบบนี้ด้วยอ่ะยังไงนะฮะเรียนเชิญเข้ามาได้เลยนะฮะตอนนี้ด้านหน้าจับจองหมดแล้วนะฮะกับแฟนคลับของเขา
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ หลายๆคนรอคอยวงนี้อยู่ด้วย ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเจอพวกเขากันเลยนั่นเองนะคะ
ครับผมงั้นอย่ารอช้าเลยละกันนะครับในส่วนของเวทีชั้นนำของเรานะครับขอเสียงกรี๊ดดังให้กับ
La Sista
Indy in Town.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันยอง ขอเสียง backing track อีกนิดนึงได้ไหมคะ
ที่ไปแล้วยังต้องอยู่ ก็พอรู้เพราะแววตาเธอมันอ่อนล้า เธอแค่สงสารและแค่ห่วงกัน แค่ความผูกพันไม่ใช่ความรัก ถ้าลำบากจะบอกว่าไม่เป็นไร จะตั้งใจพูดคำนั้นเอง คนไม่ดี ต้องมีสักคน เธอจะมาอดทนเป็นคนดีอยู่ทำไม ไม่มีใจให้กัน จะทนคบเพื่ออะไร ไหนๆก็ต้องเจ็บฉันขอเลิกเลยได้ไหม ให้มันผิดที่ฉันเอง ขอบใจนะ ที่เธอกลัวฉันจะเสียใจ เลยยังฝืนคบต่อไปจนลืมเรื่องสำคัญ ว่าการกระทำที่เธอมีให้ บนเหตุผลที่ไม่ใช่รัก มันก็คงจะไม่ได้ช่วยอะไร ในมือสุดท้ายไงเธอก็ต้องลา คนไม่ดี ต้องมีสักคน เธอจะม อดทนเป็นคนดีอยู่ทำไม ไม่มีใจให้กัน เธอทนคบเพื่ออะไร ไหนๆก็ต้องเจ็บฉันขอเลิกเลยได้ไหม ให้ใครๆมองฉัน ไม่ดี เป็นคนที่ทิ้งเธอไปเท่านั้นก็พอ ชีวิตของเธอจะได้ไม่ต้องมารออะไรกับคนอย่างฉัน ยอมรับความจริงสักทีได้ไหม ว่าเธอไม่รัก ไม่ต้องสู้เวลาไม่ต้องคิดอะไรเพราะฉันรู้จะมีคำตอบในใจ เจ็บกว่านี้ คนไม่ดี จะต้องมีสักคน เธอจะมาอดทน เป็นคนดีอยู่ทำไม เธอไม่มีใจให้กัน จะทนคบเพื่ออะไร ไหนๆก็ต้องเจ็บฉันขอเลิกเลยได้ไหม ให้มันจบกันไปสักที เธอต้องมีสักคนเธอจะมาอดทนเป็นคนดีอยู่ทำไม ใจให้กัน จะทนคบเพื่ออะไร ไหนๆก็ต้องเจ็บฉันขอเลิกเลยได้ไหม ให้เรื่องมันจบสักที ขอบคุณค่ะ ก็ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกๆคนก่อนนะคะ พวกเรา
ลาซิ
La Sista
Sista
สตาค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
เดี๋ยวก่อน จะบอกว่า
อ่ะแนะนำตัวหน่อยไหม
แนะนำก่อนไหมค่ะ
อ่ะ
พริ้ง La Sista ค่ะ
แอน La Sista ค่ะ
ค่ะแท็บบี้ La Sista ค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกว่าเราร้องเพลงแบบว่าโอ้โหแบบ
ว่า ค่ะ ดราม่ามาเลยจ้ะ
ดราม่ามากแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องขยับไปไกลขนาดนั้นมานั่งใกล้ๆแบบนี้ได้
ค่ะ ขยับมาได้
ชิลๆนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้
เราไม่ทำอะไร
เราไม่เห่าใส่
เราไม่ทำอะไร
เราฉีดยามาแล้วถึงแม้ช่วงนี้จะเป็นหน้าร้อน
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ใช่
ก็ตาม
แทบบี้อย่าสิ
เราเป็นคนอัธยาศัยดีขยับเข้ามาใกล้ๆเราได้
ค่ะ อย่างเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ ชื่อว่าเพลงคนไม่ดีต้องมีสักคนนะ
คนไม่ดีต้องมีสักคนค่ะ
ค่ะ
คะ
เป็นซิงเกิลแรกของเรานะคะสองสาวลาซิสตาค่ะ
ค่ะและ พิเศษสุดสำหรับ Indy in Town ค่ะ
ค่ะ
ครั้งนี้ค่ะ เป็นครั้งแรกของพวกเราที่ร้องสดที่นี่ที่แรกของ La Sista
ขอเสียง
ใช่
ค่ะ
ปรบมือด้วยค่ะ
แล้ ว
น่ารักจริงๆเลยนะคะ
ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็โหลดนะคะ www.truemusic.com ค่ะ
truemusic.com ค่ะกับเพลงคนไม่ดีต้องมีสักคนค่ะนั่นแหละค่ะ
คนไม่ดีต้องมีสักคนค่ะ ไม่ได้มาขายตรงเลย
ไม่ได้ตรงแต่เราเป็นคนพูดเลย
ไม่เลย
พูดเลยนะจ๊ะ La Sista
ตอนแรกที่บอกว่าให้ขยับเข้ามาใกล้ๆกัน
อ่า
เราจะไปต่อเนื่องกับเพลงต่อไป
อ๋อ
ถูกต้อง
มาขยับมาใกล้กันหน่อยไหม
มาใกล้กันเลยดีกว่า
หรือชาวสยามก็ต้องหยิ่งๆใส่กันเงี้ยเหรอ
ขยับมาไหมคะขยับมาไหมคะขยับเถอะค่ะ
นั่นน่ะสิ
อีกนิดไหมฮะ
มาเลยค่ะ
แถวแถวต้นไม้นะฮะมานี่ไหมฮะ
พี่ไม่คือพี่บอกว่าถ้านั่งกับพื้นก็จะกระไรอยู่ขอนั่งตามขอบต้นไม้แล้วกัน
อ๋อโอเคหนูเข้าใจพี่
แต่นั่งอยู่ไกลแต่ความมันอะไรอย่างนี้ไม่ต่างกัน
ถูกต้องเรามาขยับเข้ามา
อ่ะ
ค่ะ
ใกล้ๆกันหน่อยดีกว่า
มาค่ะ ปรบมือไปด้วยกันไหมฮะชิวๆ
ทางนู้นน่ารักมากค่ะมีเสียงปรบมือให้ด้วย
สุดยอดค่ะ
ฉันว่าเรา อยู่ไกลกันเกินไปไหม รู้สึกไม่ค่อยอุ่นใจ ลบช่องว่างระหว่างกันเข้ามาอีกนิดก็ได้
ใครเข้ามาไหมอ่ะ
ลืมความกังวลใจไปคิด อารมณ์ขุ่นมัวมันเป็นพิษ
ยอมมันทิ้ง two three
ขยับมาใกล้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ให้ใจเราได้แบ่งปันอะไรดีๆ มาใกล้เข้ามาเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นสุขกัน ใกล้ใจเข้ามาใกล้เข้ามา ขยับเข้ามาตรงนี้ ให้ใจเราได้แบ่งปันอะไรดีๆใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นสุขกัน สองมือลองใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะ ฉันว่ามันคงอุ่นดี ไม่มีเขาหรือใครมีแต่เรากันเอง ทั้งนั้น
กันเองค่ะ
ลืมความกังวลใจไปคิด ลบมันทิ้ง อารมณ์ของมัวมันเป็นพิษยอมมันทิ้ง ใกล้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา
ขอดูมือกันน่ารักหน่อยแล้ว
ขอให้ยกมือแล้วรวยอ่ะ
ให้ใจเราได้ แบ่งปันอะไรดีๆ
ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา
เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นสุขกัน
ช่วงวันเวลาที่ดี ห่วงใยใส่ใจ กัน อย่ามัวเหงา อย่าความเศร้า มาสิใกล้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา
บอกไปไปดูแล้ว
ใจเราน่าได้เลย ใกล้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นสุขกัน
ขยับเข้ามา
ใกล้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา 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 ใกล้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา
ขยับเข้ามา
Indy in Town.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มา
ที่ร่วมสนุกกันใช่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ La Sista ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสามสาวค่ะสวัสดีสามสาวนั่นเองนะคะแท็บบี้พิงแล้วก็
แอนค่ะ
นั่นเองนะคะ
แท็บบี้ด้วยค่ะ
แท็บบี้ค่ะทักทายหมดแล้วอ่ะ
ค่ะค่ะ
พี่พูดเร็วไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
เจขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ด้วยสีปากชุด
สีรองเท้าสีถุงเท้า
รู้เรื่องมากการแต่งตัว
คือประเด็นเนี่ยฉันรู้ว่าเราไม่ได้ใส่คอนเซ็ปต์ก็รู้ว่าแต่ละคนอะแต่งตัวยังไง อย่ามาอย่ามาปกติแล้วแอนจะเป็นคนที่ทักทายกันต้อง grand ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะเราก็จะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
สาวๆฮะสาวๆฮะสนใจกันบ้างนิดนึงได้ไหมฮะยังมีอีกหนึ่งพิธีกรนะฮะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้แอนทักทายคุณเบิร์ตแบบ grand ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหรู้สึกดีมากเลย
เนี่ยแหละค่ะ
อิจฉาใช่ไหมต้องบอกว่านะบอกใกล้ๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงครับเมื่อกี้
สวยค่ะมองใกล้ๆ
สวยมากขอเปรียบเทียบนิดนึงเมื่อกี้กุ๊กไก่มานะครับมาพร้อมกับสายฝนนี่คนนี้นะฮะมาพร้อมกับแสงแดดอันอบอุ่นนะครับ
สวย ค่ะ
La Sista นั่นเอง
แล้วล่ะค่ะ
โอ้แน่นอนโอ้โห
สัมภาษณ์ไปสามคนสัมภาษณ์สัมภาษณ์ไป
โอ้รักรักรัก
มารู้จัก
คุยกับแท็บบี้ดีกว่า
La Sista แล้วนะฮะ
ไม่คุยกับใครละ
ค่ะ
มาพูดถึงงานเพลงกันนิดนึงนะฮะ
ค่ะ ค่
ค่ะ
กับสามสาวเอ๊ะ
ะ
La Sista นี่มาจากอะไรครับ
ค่ะ
ค่ะ
La Sista มาจากคำสองคำค่ะคำแรก
ค่ะ
ค่ะ
คือคำว่า a cappella
อืม
อีกคำหนึ่งคือคำว่า
ฮะ
Sisters
sister
Sisters
อ๋อ sister นั่นเองนะครับ
นั่นก็คือหมายความว่าพวกเราสามคนนะคะ
a cappella sister
มีความสัมพันธ์กันแบบพี่น้อง ซึ่งจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเรารักกัน
ใช่
แล้วก็เป็นพี่น้องกันแบบนี้ก็คือ
การ
การร้อง
การเริ่ม
ร้องประสาน
เพลงภาษาอังกฤษ
ร้องประสานเสียง
โอ้โหนะฮะแล้วรวมตัวกันนะครับกี้ลอกออกมาได้อย่างลงตัวมากๆวันนี้เมื่อกี้โชว์เราไปถึง2เพลงด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะครับไม่ว่าคนไม่ดีต้องมีสักคน
ต้องมีสักใช่ค่ะ
ใช่
ผมรู้แล้วฮะบนเวทีเราก็มีอยู่1คนแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ
ใครคะใครคะ
แววตาพี่ชัดมาก
คนไม่ดีต้องมีสักคนนะฮะ
ตั้งแต่ฉันขึ้นมาฉันพูดอยู่แค่3คำแล้วหลังจากนั้นฉันก็โดนตลอดเลย
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดรายการมาเนี่ยหลายดอกเลยนะฮะหลายคนที่โดนไป
เพราะเป็นคนน่ารักไงเลยต้องโดนเยอะนิดนึง
นี่
ได้รู้ที่มาที่ไปแล้วใช่ไหมคราว
ฮะ
อ่า
นี้เนี่ยมารู้ในส่วนของการทำงานกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ
ซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาทั้ง3คนที่มีส่วนร่วมยังไงบ้าง
ครับผม
ก็อยากต้องบอกก่อนนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยพี่แม็ก
คือต้อง
Acapella 7 เป็น
ใช่
ฮะ
โปรดิวเซอร์และเป็นคนแต่งเพลงนี้ให้
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพี่แม็กก็เปิดโอกาสให้พวกเราได้ดีไซน์การร้องในบางส่วน
อืม
หรือว่าแม้แต่เสนอความคิดเห็นในการที่จะใส่ลายคอรัสตรงไหนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ใช่ คอนเซ็ปต์ของวงอะไรเราก็มี่เวลาได้
ใช
ใช่
คุยกันมาตลอด ต้องบอกว่าวงนี้ค่ะ เราใช้เวลาอยู่ร่วมกันมาตั้ง1 ปีเนี่ยค่ะถึงจะ
ปีหนึ่งปีค่ะ
โอ้โห
ปล่อย debut single แรกออกมา
ฮะกว่าจะลงตัวนั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าฮะเราฝึกฝนกันมา
ก็เมื่อกี้ มา
อ่าค่ะ
เพาะฮะอ่ะผมขอโทษนะครับที่แทรกไป
พอใช่ไหมคะ ค่ะค่ะต่อ
1 ปีเต็มๆสำหรับการทำงานร่วมกันใช่ไหมคะ
ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
หลายๆอย่างและในส่วนคอนเซ็ปต์ล่ะคะอย่างที่บอกว่าเป็นแนวเพลงแบบอะคาเปลล่า
ค่ะ
และสำหรับในส่วนของเสื้อผ้าเราสังเกตว่านี่คือเสื้อผ้าคอนเซ็ปต์ด้วยใช่ไหมคะ
นี่ไม่ใช่อ่ะใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงเพราะว่าดูทุกคนจะแต่งมาในโทนสีออกเป็นแมวขาวดำ
ใช่แต่ว่า
ชุดคอนเซ็ปต์จริงๆแล้วก็จะเป็นดำครีมค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือด้วยเพลงเราเนี่ยจะเป็นความเหมือนแบบ เหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่าจะต้องไม่ไหวแล้วกับการทำร้าย
ไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวละ
โอเค
กับการที่คุณไม่บอกเลิกเราเพราะฉะนั้นเราจะเป็นคนไม่ดีเองเราจะบอกเลิกเอง
ใช่
เหมือนเป็นหญิงสมัยใหม่
ต้อง คือ
ก็เหมือนกับการแต่งตัวของเราที่เป็นการแบบแต่งตัวกันโดยการนำแฟชั่นจริงๆแล้ว
ฮะ
คอนเซ็ปต์ของเราก็จะเป็นแบบทาปากแบบอีกอย่างหนึ่งด้วยแบบจะนำแฟชั่นนิดนึง
จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแต่งกายของวงเราเนี่ยสะท้อนถึงจุดยืนของคอนเซปต์วงค่ะ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
คอนเซปต์วงของเราจริงๆเราต้องการเน้นพลังของความเป็นผู้หญิงค่ะ
ใช่
เน้นถึงการเห็นคุณค่าและตัวตนของตัวเองของผู้หญิง
อืม ใช
ใช่
ใช่
่
มัน
สังเกตไหมผู้ชายบางคนเนี่ยอยากจะบอกเลิกแต่กลัวเป็นคนไม่ดีใช่ปะ
อ๋อแบบว่าก็จะบอกว่าเธอดีเกินไป
ใช่ กลัว
แล้วผู้หญิงก็จะทน
อืม
ค่ะ
ทน
ทนทำไมเราก็เป็นใช่เราก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน
แต่เราไม่ทน ถูก
ใช่
เฮ้ย
ถ้าผู้ชายมันไม่ดีเนี่ย
เราก็มีคุณค่าเหมือนกัน
ถ้าผู้ชายไม่ดี
เพราะฉะนั้นเนี่ย
นี่ไงกำลังบอกว่ารู้สึกเป็นส่วนเกินยังไงไม่รู้นะ
เราก็ เลิกไปเลย ถ้าผู้ชายไม่ดีเราก็เลิกไปเลยค่ะ
ใช่เพราะว่า
อ๋อ
ฮะ
จริงๆวงเราเนี่ยเขาจะให้ไปร้องเปิดเมื่อวันที่8
นะ
มีนา
ค่ะ
บนสตรีสากลแห่ง
ครับ
ไม่ใช่
อ๋อ
โอ้โห
นั่นเลย
ขนาดนั้นก็เลย
ไม่ใช่
อย่างนั้นเลย
ทีเดียว
เดี๋ยวก่อน
ล่ะ
ไม่ใช่
อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จริง
เรื่อง
พี่คือแบบว่ามีประสบการณ์ในตรงที่แบบว่าคับแค้นใจอะไรหรือเปล่า
ค่ะ คนนี้มีประสบการณ์ตรง
อะไร
ไม่เพราะอะไรรู้ไหม
แต่
ฮะ
เชื่อแอนพี่เชื่อ
เพราะว่านางพูดไม่
สังเกตได้จาก
เพราะว่า
หยุดเลย นางยังพูดไม่หยุดตอนนี้นะนางอินมาก
ใช่ นะแสดงถึงพลังหญิงมากเลยนะรู้สึกว่าเหมือนโดนกดขี่มาเหลือเกินนะ
ค่ะใช่ ใช่
อ่ะแต่ว่าเมื่อกี้เห็นแล้วนะการแต่งตัวไม่ว่าการจะแต่งหน้าทาปากแสดงออกถึงความมั่นใจของผู้หญิงสมัยใหม่
ค่ะ ใช่
เออ
เหมือนกับเพลงค่ะ
แล้วก็ ใช่ฮะเมื่อกี้มาถึง2เพลงด้วยมีทั้งอ้อนด้วยเมื่อกี้อีกหนึ่งเพลง
ใช่ค่ะ
เพลงขยับ
จริงๆ
จริงๆเป็นเพลงของวัตถุทีโซ
เป็นเพลงของ One Two
ครับผม
ค่ะ
ที่เราเอามา cover เป็นเวอร์ชันแบบผู้หญิง
โอ้โหฟังแล้วน่ารัก
แต่จริงๆเราก็จะมีเพลงของเราเร็วๆนี้
ฮะ
เป็นเพลงมีเดียมเหมือนกันก็สามารถขยับได้เหมือนกันแต่ยังไม่บอก
เดี๋ยวนะเพิ่งซิงเกิลแรกนะตอนนี้นี่หลายๆคนก็โอ้โหเริ่มร้องตามกันได้แล้ว
ซิงเกิลแรกคนยังไม่รู้จัก
น้องๆไม่น้องๆร้องตามกันได้แล้ว
อ๋อเมื่อกี้เห็นพี่สัมภาษณ์มีการบอกลืมเนื้อเหรอ
น้องไม่น้องเขาจำได้
เดี๋ยวหนูไปเคลมให้
น้อง
ถือป้ายไฟหนูเดี๋ยวหนูเคลมเอง
น้องร้องได้แต่พี่แซวว่าน้องเขาหลับตาทำอารมณ์
อ๋
เขาบิวแบบ
อะไรอย่าง
อ
ว่าอินมากอินกับเสียงเพลงมาก
เงี้ย อย่าไปว่าเขาเขาตั้งใจมากเขาร้องได้จริงๆเพลงเขา
ฮะ
โอเค
ร้องได้จริงๆนั่นเองนะคะซิงเกิลแรกหลายๆคนก็อย่างที่บอกนะคะว่าได้ติดตามกันมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ร้องตามกันได้แล้วด้วยเมื่อกี้เห็นแอบบอกว่าสามารถลงโหลดอะไรที่ไหนบ้าง
ค่ะขอบคุณค่ะ ว้าว
www.truemusic.com ค่ะกดเข้าไปที่เพลงคนไม่ดีต้องมีสักคน
music.com ค่ะ คนไม่ดีต้องมีสักคนค่ะ
โอ้โหนะคนไม่ดีต้องมีสักคนนะครับ
ใช่
นะอย่าลืมนะฮะร้องให้ได้แล้วก็โหลดรีบโหลดเลยแล้วกันนะฮะ
แถวเนี้ยแหละ
โหลดหมดแล้วโหลดหมดแล้ว
โหลดยังโหลดยัง โอ้กันแล้ว
โหลดแล้
น่ารักมาก
ว และในส่วนของ
ฮะ
ผลงานต่อไปล่ะคะอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยกำลังจะมีด้วย
ครับผม
ใช่ค่ะ
ซิงเกิลซิงเกิลหนึ่งค่ะ
อีกหนึ่งซิงเกิลนี่คือกำลังอยู่ในขั้นตอนการทำ
เอาจริงเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เฮ้ยไล่ที่ตรงเนี้ย
แล้วใกล้หรือยังฮะใกล้หรือ
เสร็จแล้วจ้ะ
เอาจริงแค่รอปล่อย
ยังฮะ
แค่แบบแค่รอปล่อย
รอว่า
แค่รอปล่อย
ใช่แค่รอว่าคนไม่ดีต้องมีสักคนเนี่ยกระแสจะดีขนาดไหน
ว่า
เฮ้ยมีโทรศัพท์
ถ้าแถวนี้ช่วยกันเนี่ยเยอะๆเนี่ย
ยังไงมันก็เก๋ๆอยู่
ฮะ
ก็
แล้วอ่ะ
คงจะได้ปล่อยอ่ะ
แน่นอนอยู่
พริ้งฮะ
ไวๆอ่ะ
แล้ว
ถ้าผมเป็นแฟนคลับพริ้งนะครับผมจะไปซื้อโทรศัพท์อีก100
ค่ะ
เครื่อง
อ่า
แล้วก็จะดาวน์โหลดอีก100 ครั้ง
งั้นมาเป็นเลย
อ่า
โอเคครับได้อุ้ยโดนจับมือด้วยอ่ะ
ไปบ้างอย่าลืมซื้อนะคะ
เอ้ย
เขินอ่ะ
ฉันเริ่มเกลียดแล้วเนี่ยฉันเริ่มเกลียดแล้วคนไม่ดีต้องมีสักคนนะจริงๆแล้ว
เหมือนกันเลยอ่ะ
แต่พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
มา
เอารองเท้าที่ประมาณ4 นิ้วของหนูฟาดได้เลยลูก ฟาดได้เลยลูกคือตอนหนู
เห็นไหมล่ะเห็นไหมฮะเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับระหว่างนางฟ้ากับนางมารนี่เป็นยังไงเนี่ย
ค่ะ อ้าวนี่พี่หมายความว่าหนูเป็นนางมารเหรอ
โอ้เปล่าจ้าไปพี่หมายถึงนู่นเลย
อ๋อ
ไปว่าแท็บบี้
คนนั้นน่ะ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
หนูว่าหนูเงียบสุดแล้วเนี่ยโดนเลย
โยนตลอดเลยนะฮะ อ่ะเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวได้ติดตามกันแน่นอนนะครับในส่วนซิงเกิลต่อไปอย่างที่บอกว่าใกล้จะออกมาแล้วแล้วส่วนของมิวสิกวิดีโอเนี่ยมีพระเอกมิวสิกหรือยังจ๊ะ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เขาหาคนหน้าตาดีกว่านี้เยอะ
เราเน้นหนักไปที่นางเอก MV ดีกว่า
อ๋อ
ค่ะ
ฮะ
คือพี่เพชรค่ะเพชรพลอยคู่แฝด
อ๋อ
แต่พี่เพชรมาเล่นคนเดียวใช่
ฮะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเขาเล่นได้เก่งมากๆแล้วก็สื่อถึงอารมณ์เพลงของเราได้ชัดเจนทีเดียว
ใช่แล้ว
ใช่
แล้ว
ค่ะ
ไปดูกันค่ะ
ก็มีจุดพลิกผันพลิกผัน
ใช่ พี่ผลัก อะไรนะ
พี่ให้อีกรอบนึง 1 2 3
มีจุดพลิกผัน
แม่เอ้ย
ตอนช่วงท้ายนี่น่าสนใจสุดๆผู้หญิงอย่างเราที่โดนรังแกโดนทำร้ายเราต้องฮึดสู้ขึ้นมาด้วย MV
เอาละเอาละ
เดี๋ยวนะ
เรียกสิทธิหญิงอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ
แกก็ไม่ได้น้อยไปกว่าฉัน
ความรู้
เอา
หนึ่งอย่างการรวมวงของวงนี้เนี่ย
ครับผม
ค่ะ
นอกจากพลังเสียงที่ใกล้เคียงกันแล้วนั่นคืออารมณ์ส่วนตัวที่ใกล้เคียงกันทุกคน
ฮะ
ที่ใกล้
เลย
หนูเปลี่ยนให้
เคียงกัน
เปลี่ยนให้
เอ๊ะ
วงเนี้ยเคมีมันตรงกัน
อ่ะ
จริตเหมือนกันแต่แค่การแสดงออกต่างกัน
จริต ต่าง
ไม่นะพี่ว่าไม่นะ
เอ๊ะแต่เพื่อนไม่เห็นด้วยนะเพื่อนไม่
ไม่
พี่ว่าไม่นะ
เห็นด้วยเพื่อนมองแบบไม่นะดูเรียบร้อยยังไงไม่รู้
แฮปปี้ อ่ะ
เฮ้ยไว้ตัวแต่
เผย
แปลงร่างเดี๋ยวนี้
เผยเลยเผยแฮปปี้เผย
แฮปปี้ดูเรียบร้อยมากอ่ะ
ข้างล่างบอกว่าอย่าข้างล่างบอกว่าอย่าค่ะ
ทุกคนก็รู้ดีค่ะว่าวงนี้จริตเหมือนกัน
จริต
ใช่
จริตเหมือนกันคือความมุ่งมั่นตั้งใจ
มุ่งมั่นค่ะ
เออ
นะกลับมาจนได้นะ
พยายามดึงกลับมา
ขอบคุณมาก
อ่ะงั้นท้ายสุดนี้
ถ้าอย่างนั้นให้น้องฝากหน่อย
ฝากหน่อยละกันนะครับ
ในส่วนของซิงเกิลแรกแล้วก็รวมถึง La Sista ด้วย
มาค่ะก็หลังจากที่หลายคนเข้าใจผิดไปเยอะนะคะว่าเป็นลาซานญ่าหรือเปล่า
ไม่ใช่
ขอเคลีย
ใครก็ไม่คิด
อร่อยเลยทีเดียวนะ
ร์ตรงนี้ว่าชื่อวงลาซิสต้านะคะ
La Sista ค่ะ
มาจากลาอาเป็นล่ากับ sister ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอฝากเพลงคนไม่ดีต้องมีสักคนแล้วก็ขอขอบคุณด้วย
ใช่
แฟนคลับและก็แฟนเพลงหลายๆคนที่ได้ยินเพลงนี้แล้วก็ติดตามอยาก
ค่ะ
เข้ามาเจอพวกเราได้ตลอด
แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวพวกเราเป็นวงน้องใหม่นะคะยังไงก็จะทำให้เต็มที่ในทุกๆผลงานแล้วก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยค่ะกับซิงเกิลคนไม่ดีต้อง
ใช่ค่ะ
ต้องมีสักคนค่ะ
มีสักคนค่ะ
อ่ะแฮปปี้อะคะ
ค่ะคุณบ้าง
ก็ แทบอยากจะฝากกันละกันก็บางทีบางคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเรากับการประกวด AF ใช่ไหมส่วนบางคนก็อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยเพราะว่าอาจจะไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะฝากก็แล้วกันค่ะว่าเราได้มีผลงานกันมาในรูปแบบของการรวมวง La Sista แล้วเราก็ทุ่มเทให้กับการทำงานตรงนี้มากอยากให้ลองฟังที่ตัวผลงานดูว่าแบบถ้าเกิดว่าคุณชอบเพลงที่พวกเราทำเพลงที่พวกเราตั้งใจร้องนะคะอยากให้ลองเปิดใจฟังดู
ใช่ค่ะ
โอ้โห เป็นไงล่ะคะ ได้เจอความต้องบอกว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจของทั้งสามสาวนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนค่ะ ได้ฟังเพลงในวันนี้ไปแล้วเนี่ยจะต้องรีบกลับบ้านไปโหลดด่วนจีเลย
ถูกต้องแล้วนะครับแล้วโอกาสต่อไปนะครับถ้าซิงเกิลต่อไปเนี่ยออกมาแล้วนะฮะเราต้องเรียกตัวกลับมาอีกหนึ่งครั้งแล้วกันในเวทีของเรา
จ้ะ
ยินดี ค่ะ
Indy in Town นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยครับกับ
ค่ะ
La Sista
ขอบคุณค่ะแอนพริ้งแล้วก็แท็บบี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ฮะขอบคุณมากเลยฮะอ่ะ เดี๋ยวผมเดินไปส่งเขานิดนึง
จะเดินไปส่งทำไม
ฮะ อ่ะแล้วคุณจะไปไหนล่ะ
อะไรล่ะไม่เดินตามเด็กผู้ชายไป
โอ้โหนี่คือผมไปส่งผู้หญิงไม่เท่าไหร่นะครับแต่น้องก็เดินไปส่งผู้ชายนี่ไม่ไหวนะมายังไงนะครับยังบอกว่าวันนี้อย่าเพิ่งรีบไปไหนละกันเรายังเหลือนะครับอีกหนึ่งกลุ่มศิลปินนะครับซึ่งมามอบความสุขให้ด้วย
จ้า เรายังมี อีกหนึ่งกลุ่มศิลปินเมื่อกี้นี้เจอกับสาวๆไปแล้วมาโชว์พลังเสียงแบบว่าโอ้โหอลังการงานสร้างคุณรู้ไหมว่าการร้องแบบอะแคปเปลล่าการประสานเสียงนี่มันยากนะ
ครับผม มา
มากคือการที่จะร้องคือแต่ละคนเนี่ยก็จะมีคีย์เสียงที่ต่างกันออกไป
ถูกต้องแล้ว
เนื้อเสียงที่ต่างกันออกไปแต่ว่าสามสาวในการมารวมตัวกันได้แบบลงตัวมากๆ
โอ้โหและที่สำคัญนะครับนอกจากเสียงร้องของพวกเธอแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าตาของพวกเธอเนี่ยทำให้เพลงเนี่ยชอบมามากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งอารมณ์ส่วนตัว อารมณ์ไม่คือจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงสมัยใหม่นะคะต้องบอกว่าทั้งสามคนเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนผู้หญิงสมัยใหม่ที่จะไม่ยอมให้ผู้ชายมาแบบว่ามาทำตัวว่าเอ้ยฉันเป็นพระเอกฉันเป็นคนดีไม่บอกเลิก
ชัดเจนมาก ฮะ ครับผม คือไม่ยอมเป็นช้างเท้าหลังอีกต่อไป
ใช่ฉันเป็นควานช้าง ฉันจะขึ้นควานช้างเลย
โอ้น่ากลัวเลยทีเดียวนะฮะ
อ่ะ
ปกติถ้าเป็นช้างหน้านี่คือขี่เลย
ขึ้นเลยเป็นควานช้างเลย
ขึ้นขี่เลยทีเดียวนะ
คุณน่ากลัวอันนี้เยาวชนเยอะนะคะคุณขาเอาไว้ยังไงนะคะได้ฟังเพลงเพราะๆกันไปเรียบร้อยแล้วจาก
อ่ะนะ
La Sista ค่ะแต่อย่างที่พี่เบิร์ดบอกไปว่าเรามีอีกหนึ่งวงด้วยกันนะคะที่เขาจะส่งเพลงแบบชิลๆวงนี้จริงๆแล้วเนี่ยมาเยี่ยมเยียนเราบ่อยนะที่
โอ้โห
Indy in Town ของเรา
ถูกต้องแล้วนะครับวันนี้
แต่มาทุกครั้งนี่ไม่เคยผิดหวังเลยนะ
ทำไมฮะ
เพราะว่ามีเพลงเพราะๆบรรยากาศสบายๆวันดีๆมาฝากตลอด
ติดใจอะไรหรือเปล่าทำไมพูดเชียร์ขนาดนี้
ไม่ได้เชียร์แต่แค่บอกว่าชอบเพลงเขาเพลงเขาฟังแล้วสบายจริงๆเหมาะมากๆกับบรรยากาศบางทีเนี่ยถ้าเกิดรู้สึกว่าบรรยากาศมันขมุกขมัวขมุงขมัวเนี่ยนะ
อ๋อ แน่นอน <laughs> นะ
ภาษาอะไรเนี่ย
พอพวกเขามานี่คืออากาศดีๆมาเลยใช่ไหม
อากาศดีๆมาวันดีๆก็มา
ใครล่ะใครล่ะ
เดี๋ยวรอเจอบอกไปแล้วว่าจะได้เจอกับใครเดี๋ยวรอเจอได้เลยเองนะคะกับวง
ฮะ
Past Tales
โอ้โหนะ
แค่ชื่อวงคุณขาสีสวยๆก็มาแล้วอ่ะ
โอ้โหนะ
สีแบบพาสเทลไง
ถูกต้อง
ไม่รู้จักอะสีรู้จักแต่ผ้าสามสี ใช่ไหม
<laughs> เอาไว้ผูกคุณเนี่ยนะ
เขียวแสดแดงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่เคยรู้จักสีพาสเทลสีผู้ดีผู้ดีอ่ะไม่รู้จักใช่ไหม
นะ จ้าโอเคนะผู้หญิงคนนี้ร้ายกาจมากเลยนะคนไม่ดีต้องมีสักคนมีจริงๆแล้วนะฮะแล้วทุกคนก็เป็นร่วมกันพิสูจน์ได้นะครับว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ดีนะฮะ
ตลอด ไม่ดีตรงไหนไม่ดีตรงไหน
จำไว้ นะ มีลูกนะเอาลูกห่างไว้มีแฟนเอาแฟนไกลไปนะเพราะว่า
เดี๋ยวนะเหมือนเป็นตัวเชื้อโรคอ่ะถ้ามีลูกมีหลานให้เอาห่างเอาไว้อ่ะไม่ได้เป็นตัวเชื้อโรคนะคะ
โอ้ นะนิดนึงโอ้พี่ขอโทษ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรา
พี่ครับมีแอลกอฮอล์
แรงที่ตรงนี้เอาล่ะเดี๋ยวพักเรื่องของตัวเชื้อโรคไว้ก่อน
อ่ะ โอเคฮะ
พักเรื่องตัวเชื้อโรคไว้ก่อนแล้วตอนนี้นะคะต้องขอย้ำมันก่อนแล้วกันนะคะว่ากิจกรรมของเราค่ะวันนี้ยังคงดำเนินต่อไปแน่นอนที่บอกกันไว้ว่าเรามีกิจกรรมดีๆแบบนี้เป็นประจำทุกวันเสาร์บ่าย 2 โมงตรงนั่นเองนะคะ
ถูกต้องแล้ว
ที่นี่ค่ะที่พาร์คแอสยาม
เป็นประจำทุกวันเสาร์อย่างที่ไก่บอกไปนะครับใครที่รักการช้อปปิ้งนะครับชอบงานที่แบบว่าเป็นงาน
ใช่
handmade งานอินดี้แบบนี้มาได้เลยละกันเพราะว่าตลาดสดไอเดียของเรานะครับขนน้องๆนิสิตนักศึกษาที่เขามีไอเดียเจ๋งๆเนี่ยมาปล่อยของกันแบบเพียบเลย
ค่ะ ใช่แล้วพอย้อนมองกับย้อนมอง
ย้อนมองมองย้อนย้อนมอง
ย้อน มองย้อนกลับไปเนี่ยนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าอุ้ยฉันก็เป็นคนที่มีความสามารถนะแต่ว่าบางทีไม่มีพื้นที่ไงไม่มีโอกาสที่จะให้เราเนี่ยได้มาโชว์ของที่สำคัญเนี่ยไม่เก็บค่าใช้จ่าย
ครับ โอ้โห
ฟรีตลอดทั้งงานเพราะว่าเชื่อไหมคะว่าหลายๆคนที่เป็นนักนิสิตนักศึกษาเนี่ยบางทีเราก็แบบทุนน้อยไงพอทุนน้อยแล้วก็เราอยากจะโชว์ผลงานอยากจะหารายได้พิเศษแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเรามีพื้นที่ดีๆแบบนี้สำหรับเซ็นเตอร์พอยต์ Indy in Town Park at สยามให้น้องๆได้มาโชว์ของกัน
ถูกต้อง
น้องๆนะคะก็ไม่ควรปล่อยโอกาสดีๆแบบนี้ให้พลาดไปด้วย
เอาเป็นว่านะครับถ้าน้องรู้ตัวนะครับว่าตัวเองมีไอเดียเจ๋งๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีของแล้วนะมาติดต่อทีมงานเรามาได้นะครับในงานนี้ทุกวันเสาร์แบบนี้นะครับหรือว่าก็คลิกไปนะครับผ่านทางเว็บไซต์ด้วยกับ
ค่ะ
www www.centerpointindytown.com ครับ
ใช่แล้วนั่นเองนะคะ นอกจากในส่วนของงานไอเดียแล้วบนเวทีของเรานะคะ ยังเปิดโอกาสให้กับน้องๆที่มีความสามารถใครที่มีแบบว่าความสามารถเรื่องของดนตรีเรื่องของการแสดง หรือว่าใครอยากจะมาโชว์การเต้นการร้องเพลงเนี่ยได้หมดเลยเหมือนกันนะคะ ขอแค่คุณมีของและอยากจะมาโชว์บนเวทีของเราก็เปิดกว้างด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
โอ้โห กิจกรรมดีของแบบนี้ของเรานะครับ เกิดขึ้นมา 7 ปีเต็มๆแบบนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังสนับสนุนนะครับให้กับน้องๆ ไม่ว่าจะมีความสามารถทางด้านไหนก็แล้วแต่นะครับ เราเชื่อว่าวัยรุ่นสมัยใหม่นะครับ มีข้อดีในตัวเองอยู่แล้วฉะนั้นหาให้เจอนะครับ
ค่ะ
แล้วมาปล่อยของด้วยกันกับงานดีของเรากับ Center Point Indie Town Park at Siam ครับ
ใช่แล้วเองนะคะ นอกจากจะมีตลาดสดไอเดียที่เราพูดถึงไปแล้วนะพี่เบิร์ตเรามีในส่วนของสภาคาเฟ่เองนะคะ
ฮะ
ที่บรรยากาศร้อนๆหรือบรรยากาศต่างๆ มากมาย อาจจะเป็นแบบว่าอากาศร้อนบ้างแหละ อากาศเย็นบ้างแหละ อยากจะคลายร้อนคลายหนาวกันเนี่ย เราก็มีในส่วนของอาหารแล้วก็เครื่องดื่มด้วย
โอ้โห ต้องบอกว่าที่นี่อร่อยมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของว่างนะครับอิ่มอร่อยสบายท้อง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปอเปี๊ยะทอด หรือจะเป็นบาร์บีคิวไก่ บาร์บีคิวหมูนะครับ ซึ่งบอกว่าซอสของเขาเนี่ยชุ่มมาก อร่อยมากจริงๆฮะ
ที่สำคัญเลยนะต้องบอกว่าเป็นสูตรพิเศษที่มีแค่เฉพาะที่เซ็นทรัลพอยต์อินดี้อินทาวน์แล้วก็สภาคาเฟ่ของเราเท่านั้น
ครับ ต้องบอกว่าก่อน6 โมงเย็นเนี่ยหมดตลอดเลยนะกุ๊กไก่
หมดตลอด เพราะว่าเอาไปเททิ้ง